ทำไมนักลงทุนทั่วโลกนะครับถึงชอบที่จะลงทุนแล้วก็นำเงินเนี่ยไปลงทุนในประเทศที่เป็นประชาธิปไตยจริงๆนะครับแล้วก็ประชาธิปไตยเต็มใบ โดยเฉพาะไม่ใช่ประชาธิปไตยแบบซ่อนเร้นที่มีพรรคพวกของฝั่งตนเองเนี่ยอยู่ในการตัดสินใจในประเทศนั้นๆด้วยนะครับข้อแรกเลยนะครับแน่นอนนะครับก็คือว่า ประเทศที่เป็นประชาธิปไตยเต็มใบเนี่ยจะมีนโยบายที่ค่อนข้างมั่นคงเพราะว่าแต่ผ่านร่างกฎหมายผ่านร่างนโยบายต่างๆเนี่ยมีขั้นมีตอนที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ทำให้สามารถที่จะรู้แนวทางในการลงทุนได้ไม่ใช่ว่าวันนี้นโยบายแบบหนึ่งพรุ่งนี้ผู้นำหรือคณะที่ดูแลประเทศควบคุมประเทศจะเปลี่ยนตัวเองไปจะเปลี่ยนนโยบายอะไรไปโดยที่ไม่มีใครสามารถคัดค้านได้ซึ่งเป็นสิ่งที่นักลงทุนไม่ชอบเป็นอย่างยิ่งในการที่เกิดความไม่แน่นอนข้อที่สองนะครับ จะมีความโปร่งใสสูงนะครับเนื่องจากว่ามีการตรวจสอบอย่างละเอียดทำให้ สามารถที่จะตรวจสอบในแต่ละบริษัทที่อยู่ในตลาดหุ้นหรือกองทุนใดๆได้อย่างชัดเจนไม่ต้องกังวลว่าบริษัทนี้หรือกองทุนนี้เป็นของผู้ใดเป็นของส่วนใดกันแน่นะครับรวมถึงจะมีความเป็นธรรมกับการซื้อขายให้กับนักลงทุนที่ไม่ว่าจะเป็นรายย่อยหรือรายใหญ่นะครับเท่าเทียมกัน อันที่สามนะครับคุ้มครองนักลงทุนนะครับจากข้อสองถ้ามีความโปร่งใสแล้วเนี่ยก็จะนโยบายจะสามารถช่วยคุ้มครองนักลงทุนให้ รู้ข่าวสารเท่าเทียมกับรายใหญ่นะครับหรือคนที่เป็นไม่ได้เป็นพรรคพวกเดียวกับฝ่ายที่เป็นฝ่ายควบคุมอำนาจอยู่นะครับแน่นอนนะครับหุ้นตัวนี้หรือนโยบายการลงทุนอันนี้หรือมีการตกแต่งบัญชีกับบริษัทที่เอื้อประโยชน์ต่างๆเนี่ยก็จะไม่เกิดขึ้นทันทีนะนักลงทุนรายย่อยสามารถที่จะตรวจสอบหรือนักลงทุนต่างประเทศที่เขาอยู่ไกลจากเรามากเนี่ยเขาก็จะสามารถตรวจสอบแล้วก็มีความมั่นใจได้ข้อที่สี่นะครับก็คือ รัฐบาลที่มาจากประชาธิปไตยนะครับจะมีการพัฒนาอย่างยั่งยืนแน่นอนนะครับเขาต้องทำตามนโยบายการหาเสียงของเขาแล้วก็จะต้องผลักดันให้มันเป็นจริงไม่เช่นนั้นเนี่ยเขาก็จะอยู่ได้ไม่ครบวาระหรือว่าวาระอีกวาระหนึ่งก็อาจจะไม่ได้คะแนนเสียงจากประชาชนแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นการพัฒนาของเขาก็จะพัฒนาเป็นทุกๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจ สังคมนะครับรวมถึงสิ่งแวดล้อมรวมถึงเรื่องรอบด้านนะครับข้อดีข้อนี้เกิดกับนักลงทุนด้วยข้อดีข้อที่สองคือเกิดจากบริษัทที่อยู่ในตลาดหุ้นหรือบริษัทที่อยู่ในประเทศนั้นๆด้วยที่จะสามารถที่จะพัฒนาตัวเอง แน่นอนนะครับถ้าเกิดมีการพัฒนาของธุรกิจเกิดขึ้นเนี่ยราคาหุ้นรวมถึงปันผลก็จะสูงด้วยข้อสุดท้ายครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับ การ ดูแลรักษานะครับจากการพัฒนายั่งยืนแล้วเขาก็จะมองถึงนวัตกรรมใหม่ๆประเทศประชาธิปไตยเนี่ยจะชอบนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อเอาไปช่วยเหลือการทำงานของเขาช่วยเหลือประชาชนของเขานะครับครับถ้าเกิดชอบกดไลค์กดแชร์ทั้งนี้คลิปนี้ไม่ได้อ้างอิงการเมืองแต่อย่างใดนะครับเป็นคำเป็นความคิดแล้วก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับการลงทุนทั่วโลกนะครับถ้าชอบกดไลค์กดติดตามได้ครับ